เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ 83 พรรษา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดโครงการประกวดวงดนตรี ภายใต้ชื่องาน Be Green Teen Singing Contest ครั้งที่ 2 หรือคนไทยหัวใจสีเขียว เพื่อเฉลิมพระเกียรติและส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการพระราชดำริมากมายที่พระองค์ทรงกระทำ และแล้ววันนี้ก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศกันแล้วนะคะ ทั้ง 10 ทีมที่เข้ารอบ เตรียมพร้อมกันมาเต็มที่ วันนี้เราจะไปฟังความรู้สึกของพวกเขาด้วยกันค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ ยังไงก็ช่วยเชียร์และเพื่อนๆด้วยแล้วกัน
ตื่นเต้นนะครับเวทีแรกของพวกเรานะฮะแล้วก็เพิ่งมาด้วยความที่เรายังไม่แน่เราก็ประหม่าครับผม
ก็วันนี้ค่ะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่เลยค่ะทำให้สุดความสามารถทำแบบที่ซ้อมมาค่ะ
ก็พวกผมชีวิโปรเจกต์นะครับ วันนี้พวกผมทำเต็มที่แล้วครับ ได้ไม่ได้ยังไงค่อยว่ากันนะครับ ขอให้ทางบ้านช่วยเชียร์พวกผมด้วยครับ
ก็คอยดูพวกเรานะครับผมทำให้ดีที่สุดครับผม เป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ
ในเมื่อพวกเขาพร้อมแล้ว พวกเราก็พร้อมนำทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเหมือนกันค่ะ ไปชมลีลาของพวกเขาได้เลยค่ะ
เรา มาช่วยกัน ช่วยรักษา ที่พ่อทำ
นี่ยังถือว่าเป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ด้วยความจำกัดของเวลา แต่ละทีมก็ทำเอากรรมการลำบากใจกันไปเลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาร่วมลุ้นและติดตามด้วยกันนะคะว่า วงใดจากสถาบันใดจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ การแข่งขันกำลังเข้มข้น จนเข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามค่ะ สนับสนุนโดย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ศูนย์การค้าดิจิทัลเกตเวย์